ผู้ชายถูก ผู้หญิงถูก รีบมารับเลย โอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้อยหน้าเขานะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ข้างบนให้ 8,000 ข้างล่างก็ให้อีก6 อีก 2 ใบเพราะฉะนั้นเอาเลข7ไปเลขแห่งความสำเร็จ5กับ2เป็น 7,000 ล้าน ถ้าข้างล่างถูกนะจ๊ะถ้าข้างล่างถูก ดูแล้วมันจะน้อยหน้าไม่เป็นไรเอามาเลยเท่ากันดีกว่าเอาไป 8,000 เลย ข้างบนถูกให้อีก 3,000 ข้างล่างถูกให้อีก 3,000 รวมกันเป็น 8,000 ล้านไปเลย Infinity กินไม่มีวันหมดและก็ทองคำนะครับไม่ลอกไม่ดำจำนำก็ได้นะครับวันนี้โอ้โหหัวมังกรด้วยมังกรคู่อีกต่างหากนะครับน่ารักมากเลยวันนี้มังกรคู่ด้วยนะจ๊ะเอาใส่นิ้วไว้ลูกใส่นิ้วไว้ เดี๋ยวมันจะหล่นก่อนเดี๋ยวอารมณ์ดีใจพูดขึ้นมาเดี๋ยวมันจะร่วงก่อนวันนี้ผู้นำบนเวทีส่งพลังแรงใจมานะครับส่งพลังแรงใจอธิษฐานจิตเรียบร้อยว่าขอให้บนเวทีเถอะขอให้บนเวทีเถอะแต่ข้างล่างบอกไม่ได้พลังข้างล่างบอกว่าขอมาข้างล่างขอมาข้างล่าง เอาท้ายสุดและสุดท้าย ใครไม่อยากรวยยกมือ ไม่อยากรวยยกมือ ปรบมือดังๆครับเศรษฐีบ้านแห่งใหม่ทุกท่าน ขอย้ำคำนี้ว่าถึงน้ำตากลางไร ทำไมต้องสู้ เพราะรู้อยู่ อนาคตจะสดใส ไม่ต้องรอปีหน้า ช้าเกินไป เริ่มต้นใหม่วันนี้ที่นี่ กับ กองบุญนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลสำเร็จร่ำรวยทุกคนครับ ไปเลยครับ แล้วสวยสองคนกลับมาเลย จับมาเรียบร้อย สรุปแล้วรางวัลนี้อยู่ข้างบนและอยู่ข้างล่าง ข้างบนข้างล่าง ดาบอันคอนเฟิร์มยังมอบผ้าพันคอเรารักนิวบ้านสุไลให้อีกหนึ่งรางวัลประมาณนั้นให้ดาบอันคอนเฟิร์มเดินรับอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้โอ้โหเลขอะไรจะสวยขนาดนั้น เกิดมาไม่เคยเห็นเลขอะไรจะจำง่ายและจำได้ง่ายขนาดนี้เลย เลขสวย เลขสวย ไม่ได้เลยหมายเลข โอ้ เราได้หมายเลข ได้หมายเลข เลข เลขหมายเลข 1 ดูแทนเอาแน่ 6 กับ 1 6 4 เอี่ยวหรือเปล่าเดี๋ยว และตามด้วยเลขอะไรตัวที่สาม ตัวที่สามเลขอะไร ตัวที่สามเลขอะไร ตัวที่สามเลขอะไร6 กับ 1มาแล้วตัวที่สาม 3 9ครับ โอ้โห สามตัวนี้มาแรง619มาแรงมาแรง มีโอกาสได้เฮ เดี๋ยวถ้าทางเพิ่มอีกแล้ว 3,000 8,000 นะครับ โอ้ โหรางวัลข้างเคียงให้นะ อ้าวไม่เป็นไร นะให้รางวัลโต๊ะกับข้างเคียงด้วยกันแล้วกันตอนนี้619โต๊ะกับข้างเคียงเอาไปคนละพันก่อนรอบแรก ถ้ารอบแรกยังไม่มารับรอบสองพระอาจารย์เพิ่มเงินสดให้อีก 10,000 ในรอบที่สองเป็น 18,000 ในรอบที่สองโต๊ะกับข้างเคียงเอาไป 2,000 ถ้ารอบสองยังไม่มานะครับยังไม่มารอบที่สามจาก 18,000 เพิ่มเงินสดให้อีก 30,000 เป็น 48,000 ในรอบที่สามทันที โต๊ะกับข้างเคียงเอาไปคนละหมื่นในรอบที่สามเลยอ้าวใครคิดว่าจะรับรอบที่สามยกมือ ใครคิดว่าจะรับรอบสองยกมือ ใครจะรับตั้งแต่รอบแรกเลย 619 619 619 619 619เลขสุดท้าย สุดท้าย คือคนที่มีหมายเลข 9ครับ 6199นับ1 6199นับ2 6199 ไอ้รางวัลครับมีคนเป็นลมครับมีคนเป็นลม เรียกว่าต้องเป็นลมครับบนเวที โอ้โห ไหนลูกไหนตรวจสอบก่อนตรวจสอบก่อนอ้าวคุณหมอตรวจสอบว่าไงเรียบร้อยผมมาจากไหนลูก มาจากคนรู้ ท่านดำรง เศรษฐีแล้วนะนครส่งเข้าเมืองหลวง ท่านดำรงนะครับอ้าวคุณหมอครับตรวจสอบแล้วว่าไง ถูกต้องเลย6199นวนครนะครับส่งเข้าประกวดนะทำลงนะครับเอา อ้าวถูกต้องครับถูกต้องครับรับรางวัลไปเลยลูกรับรางวัลไปก่อน6199อ่ะถูกต้องแล้วนวนครส่งเข้าประกวดตบมือให้กับเศรษฐีนะครับนวนครด้วยยินดีด้วยลูกยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยลูกสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอ่ะรวยกันทั้งทีมลูกรวยกันทั้งดังเลยรวยกันทั้งเอาละแล้วขอข้างเคียงมา61อะไรนะอ๋อ6198แล้วก็6199ที่จะทำเลขเนี่ย
ครับสวัสดีครับผมนะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ OEP ทุกวันเสาร์นะครับนะที่ลำพญากลางนะครับนะจังหวัด สระบุรีนะครับนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับนะที่สนใจหรือว่าอยากทำธุรกิจนะครับนะสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับกับที่นี่นะครับนะกองบุญนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย